ิดใจกับมดดำครั้งแรกต้องยอมรับว่ามีไม่กี่คนที่ยืนข้างผู้ชายคนนี้หนึ่งในนั้นคือพี่มดดำซึ่งแนกออกมาโต้ทุกอย่างเคลียรอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องผู้จัดการที่ยังไม่ทันรู้ความจริงก็ด่าแนกมาก่อนแล้วทั้งทที่เรื่องจริงคือแนกไม่เคยเปลี่ยนจากเงินเปอร์เซ็นเป็นเงินเดือนเลยไม่รู้ว่าไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนผมผิดสัญญาผู้จัดก,การ mm hmm. อยากเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นเป็นเงินเดือนสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพี่ได้ยินมาได้ยังไง ไม่ขอพูดไปมากกว่าน,นี้เพราะแนกจะให้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่จัดการก็นับได้ว่าวันนี้เห็นเวอร์ชั่นนี้ของแนกก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ใดๆแฟนขับกับเห็นใจแนกกับช็อตที่บอกว่าผมไม่ได้อยากมีพี่น้องตั้งแต่มีคนบอกว่าผมไม่รักหลานผมกาะหลานดังผมไม่ได้อยากมีพี่น้องตั้งแต่วันที่เขาบอกว่ามไม่ไม่ได้รักหลาน แม่แม่แห่บอกว่าความจริงยิ่งกว่าหนังคนละม้วนเพราะอย่างที่รู้กันว่าแน็คเขารักอาเธอร์ยิ่งกว่าอะไรใครที่ติดตามแน็คมาตั้งแต่แรกเขารู้กันว่าคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แน็คห่างหายจากวงการไปจนไม่มีงานเข้ามาเพราะติดหนักเห็นน้าหลานพากเลี้ยงสัตว์นานาชนิดทาเอาแฟนๆชอบในความแปลกไม่เหมือนใครจนแน็คเป็นกระแสะขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ไม่ลืมพาหลานของเขามาออกงานด้วยได้เห็นความตลกธรรมชาติของทั้งคู่ก็ตกหัวใจพี่ๆเข้าด้อมไปเต็มๆมาวันนี้ถึงแม้ทั้งสองจะห่างๆกันไปแต่ก็เชื่อว่าแน็กยังรักและหวังดีกับอาทเธอร์ไม่มีจางแน่ยังไม่รวมเรื่องหัวใจอีกที่ทุกคนเชียร์ให้คบกับคนนู้นทีคนนี้ที บางครั้งเอามาเป็นอารมณ์จนแน็กบอกว่าผมจะตามใจทุกคนไม่ได้ขอใช้โอกาสเรียนรู้เองดีกว่าถ้ามันใช่เดี๋ยวผมบอกเองจะต้องไปคบคนนู้นคบคนนี้ตามที่ทุกคนบอกผมรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็นการตัดสินใจของตัวผมงเองนี่แหละชาลีในร่างที่โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นมาในโทนเสียงต่ำดูจริงจังเขาเข้มแข็งขึ้นมากแล้วจริงๆได้ฟังแบบนี้แล้ว f อซก็พากันบอกว่าชอบชาลีเวอร์ชั่นนี้ดีที่สุดดูดันไม่เกรงใจใคร และไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงพวกเราก็ยังยืนหยัดอยู่ข้างแนทตอยู่ดีเชื่อว่าผู้ชายคนนี้ไม่โกหกใครคะ่ะไม่งางนั้นเขาจะอยู่ในวงการมาได้ยังไงกว่า20ปีและอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบก็คงจะเป็นการที่มดดำออกมาบอกว่าอยากให้ทุกคนเราฟังจากแนทดีกว่าในวันที่แนทยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร พร้อมบอกว่ามั่นใจในตัวแน็กเสมอเพราะรู้จักแน็กดีว่าเขาไม่ใช่คนที่ร้ายกาศเป็นคนที่จิตใจโคตรดีด้วยซ้ำเราฟังจากปากแน็กดีกว่าอย่าพึ่งไปคิดกันเองแล้วก็ยังมั่นใจในตอนนี้ว่าน็กไม่ใช่เป็นคนที่ร้ายเรียกได้ว่าขนาดก้องห้วยไล่เองก็เคยลั่นปากบอกว่าใครไม่ชอบน้องผมก็ช่างผมรักของผมแคมยืนหยัดให้กำลังใจแน็กไม่เปลี่ยนไม่นานมานี้ก็ได้เห็นแน็กไปร้องเพลงบนคอนเสิร์ตของก้อง ก็นับว่าเป็นภาพที่หายากมากเพราะชาลีในร่างนี้เท่ก้าวใจและพอจบงานแนกเองก็น่ารักมากบอกว่าครั้งนี้ผมยังร้องได้ไม่ค่อยดีรอบหน้าขอขึ้นอีกทีได้ไหมครับงานนี้พี่กองก็รีบมาตอบเลยว่าขอดูก่อนแล้วกันพอเมื่อคืนขึ้นไปรกเวทีมากเพราะขายหล่อยอย่างเดียวเลยทำเมาสาวๆเข้ามาคอมเมนต์ฉ่ำบอกใช่คะ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าแนกร้องเพลงอะไรพอมัวแต่โฟกัสความหล่อของเขาจริงๆ พี่น้องหยอกกันหน้าเอ็นดูจนบอกได้เลยว่าชอบชาลีตอนอยู่กับแก๊งไทยบ้านนี้มากเขาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่แถมยังได้ทำในสิ่งที่รักอย่างการร้องเพลงถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ได้ปังมากเท่าไหร่แต่แม่แม่ก็พร้อมซัพพอร์ตเขาเสมอค่ะ